ฮัลโหลสมายเลอร์สมายดีสมัยดีอันเมื่อนี้จะขอบอกเป็นภาษากลางเด้นะกับซา,ากระมุกเลยเนาะเมื่อนี้พวกเราสิพากันมาเที่ยวเทียนมากราบไหว้พระที่วัดโนนทินงเฮเนาะวัดเนี่ยก็วัดทินงไซอารามเนาะขับไปเบิ่งคังไหนน้ำกันเลยวัดที่ที่ดดที่ผมด้วครอบครัวเด้อมาที่ศักดิ์สิทธิ์วัดที่ศักดิ์สิทธิ์ธของแขงเวียงจันทร์เนาะอันดับหนึ่งเนาะ น,นี่ยนบะม,มาสถาทนนะที่จอดรถเม็ดนกนะฮะของวบดร้านอาหารอาหองอ้มเม็ดนกหารการีจะมา,าต้อนรับคนจุบุญเ,เมื่อมลงบบ Cảm cắm các bạn là theo dõi và

ุดจเป็นมืองัมืนเมืองเฟืงเป็นงันตัวนี้นี่เป็นนกนุงที่เขาสร้างงามที่สุดเลยเนาะเพิ่นเอาเงินไปห้าร้อยเห้าร้อยกับไปพันสร้างเป็นนกใหญ่ที่สุดเลาดูให้บ

มาหอดนี่จะเป็นทางเขา้ามอดนี่แล้ววันนี้หอดนี่แล้ววันนี้ต่อ,นนนนอ,อไม้รู้ปะเกือบเกือบอ่ะ

สิบางเหรอเนี่ยตอนนี้หรออน้เหรอแบ่บนนึงมันีขอเจ้าอ่ขนี้ตีบะขอมาขอพ่อหานันี้ละใจ้าดอกนะขนัดนด้ ขอผ่อนขออยู่นี่เดดิดสีด้วยเพื่อขอพ่อนเนมันดเลยอือโอดยหายสิเอาไปนกกอนเนาะเออปะเลียนห้องเพื่อนนั่นเด้ยนีเออสาธุสาธุเด้อสิอืว ีน้อมนำมาลดและโรคสวิญญาดังนั้นแล้วใครที่อยากสกัารบูชาขอก่อนในสิ่งที่เราไม่ค่อยสำเร็จไม่ค่อยสมหวังหรือว่าไม่ค่อยได้ในสิ่งที่เราฝาากกออไปแล้วันะซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เป็นสิ่งที่แปลกและก็คือตรงด้านตื่นการที่แก้วต่างอยู่นะ 嗯，越变酷，越变酷。 ยี่สิบสยโดยหนึ่งแตะไปมันขึ้นไปแล้วพอพอ,อ,อหน้าที่การงานการฆ้าการขายที่เราคิดไปสร้างโดยโดยเข้าใจโดย,โดย,โดย,โดย The young man, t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 he young cái <laughs> the đệ man, đệ, young man, kinh ao mặc anh nhanh เนี่ยอยามลงทับนู่สกุ้งเนี่ยลงมือน้ำเมืองนะยเยีงเมงทันเนหนึงกินได้ตามอยสังากิหอยหอสั่ะหอยสังทอง่ทำมมึงกุดจำสินหอยสังกลับวายมาพาลุสีดำาอึก มือตีบอกมือเนี่ยพดี้าดีดัอืมปูปูซีวะกะโกมารพัดมุกอืมดิสมุขอโทษเต้อุ้้ยีแบบมกนี่มุงดิจงขึ้น

สอาซะด้วอควันเดียวไปเหยียบดูนี่สีาเข้าไปไหมเอเซบาตุเซบาได้อ้ไปก็เซบาตเซบาตุเซบาตุเซบาตุาตุเซาตุเซบาตุเบาตุเซบาุ่เซบาตาตุเเบาาซเา มองก็โยนแต่หายม่อยู่จะขามขี้อย่างนี้อือหายติดชกทะปวยัดหัวออขันไปสกโงขยนงามแต่งงาน ส่เบองมีแดย์อะไรักเมื่อสินกำลังเห็เว mm ียกด้เข้าในที่ประเทศสถาลารัฐสุที่ได้เข้าในพี่การทางศาสนาในที่พระสังฆราชองค์กนของประเทศลาวเลื่อน ได้เลื่อนสถานะเป็นพระสังฆราชก็ได้นำราชรถสู่ทางวัดตอนนี้เปิดถนนรอบวัดพระศิลปนะเปิดซึ่งด,ด้านน้นะแล้วเรื่องเดีนี้ก็คือนะบใบสีที่ทำไปขีดขึ่งนะก็คือภระาราเขเรียกว่ามาเบงที่ทำไปขีดขึ่นขึ้นไปด้านบนได้นะขึ้นไปอธิษฐานขอพรตรงด้านบนใครอยากขอพรให้มีคนช่วยเสื่อหนุนช่วยสนับสนุนขอให้เกิดสมัยทุนที่ เป็นทาราชการให้มีคนช่วยเหลือให้ได้เอลเพื่อนข้ามเน็ตเน็ตก็จะสอดมาอกอนถึงจุดนี้เกี่ยวถึงมีราชรสมาเตหรือว่าใครอยากเติมบนสบาสรานี้เพื่ช่างสาววาสันตประนองเสียกาที่เราเลี้ยงในตรีในบ้านม่ีเมจวะๆ

samlet pelakit no. Samlet pelakit pun. Let pelakit. Na.